หาหยัง
เอาเฮ็ดหยังหาหยังนอนนี่นอน
ไอ้มุกอันขุยมันบ่หลายหลาย
เออ
พี่รอบ่แม่สิลองหาเบิ่งเด้อแม่เคยขุดเก่งๆในสมัยเป็นเด็กน้อย
แม่นบ่เอาลองขุดดู เสียมมาหน่อยติ
<laughs>
เอา
จักแล้วเฮ้ย
เป็นตะหมานบ่นอนนี่เนาะ
เอาเฮียล่ะหูมันน่ะ
ติ
เอามันหูมันเฮียแล้ว
แม่นบ่
เอาเฮ็ดจังได๋สิได้บาดนี้เมื่อกี้มันลงมาทางนี้ล่ะโอ้ยบ่ได้สมัง
บ่หมานเลยติ
เอามันบ่เห็นหูมันซ้ำแหม
อืม
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะโอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ้ยบักใหญ่นึงโอ้ยฮ้อนเด้นี่เด้อันนี้หูเปลวหูเปลวหูเปลวตัวนี้หูเปลว
หูเปลวติ
เสียมน้อยตัวเนาะเสียมเหล็กมันมาถอนอ๋อมันสิได้กินอยู่บ่ล่ะนี่ป๊าดโต
ก็อยู่ลึกแท้
ดินมันอ่อนโอ้ยเพิ่นสิได้ตัวหนึ่งตายตายตายนั่นเด้โอ้ยยังอีกลึกสุดบ่เนาะโอ้ยสงสัยดินมันลมนายหมุก
ไปเลือกแท้จิรอยังก็อยู่ลึกแท้
โอ้ยย้านเด้นี่
โอ้
โอ้ยนี่นี่นี่
นี่ตัวมันอยู่บ่เอ้า
มันสิบ่ได้ขุดเบิดสวนหมดแล้วนี่
ห่วยในมั่งสวนที่ได้สิหาจิรอตัวหนึ่ง
มันบ่เห็นละนี่หูมันเหี่ยแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 
ค่อยๆตัวก่อน
อุ้ยตัวใหญ่เติบไปเลยเอาไอ้มุกเข้าขุดได้เลยอุ้ยนี่นี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่
ถือมาได้ได้
เอาเกะเอาแมนคุยจิรออยู่ซั่นนี่
โอ้ยจิรอจิรอ
อุ้ยเลือด
ได้แล้วเนาะจิรอเนาะ
เอออยู่บ้านก็มีได้ซื้อเขาเจ้ามาขุดบ่ล่ะ
อืม
ขุดบ่ล่ะหลายหลายเถอะเอาแม่ตัวใหญ่อยู่มุกเก็บไว้ซะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เก็บไปก่อน
เอาไปใส่แกงเอาใหม่
แกงเราใหม่แล้วนี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยหาถุงใส่ที่ล่ะ
หนึ่งตัว
ขวดน้ำอยู่หั่นนะถือไว้ถือไว้ถือไว้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมัน
นี่เด้
ฮะ
เอาหลุมหนาหลุมหนาโอ้ยเสียมใหญ่โพดตัวน่ะโอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่
อืม
เอาเสียมใหม่กันเด้อ
อยู่ในสวนเนาะมีหลายหลายหลายเลยคุยจิรอนี่หลายขนาดนี้
นี่เด้นั่นเห็นขวดน้ำทั้งเองอยู่นี่มีขวดน้ำ
หลาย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 
อุ้มอยู่เด้ออยากมันหกเด้อ
อืม
ย่านมีงูเด้
คุยจิรอหลายเนาะ
หลายอยู่เด้นี่ ดอกมะขามกับบ่แม่นสิได้แมงจีนูนอยู่บ่
<laughs> อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
จับที่ไหน
อย่างนั้น
อ้าวหนึ่งตัว ปิดฝานะ
ให้มันหายใจซะก่อน หามันได้บ่หลายก็สิได้ปล่อย มันก็ตั้งไว้นี่แหละ เด้
คุยต่อไป
ต่อไป โอ้ยมันคือหนักแท้เสียม เฮ้ยนี่เด้
เก่งแท้ฮัก
เฮ้ยอันนี้มันมีใบอันนี้ก็ลงไปนำ มันสิข้ามสิ
เดี๋ยวอยู่ตรงอยู่ตรง โอ้ครับบ่ถือบ่
เออ
ได้อีกแต้มหนึ่งแล้ว
นี่เด้มันเห็นทางออกมันนะเห็นใบมันนั่นนะนี่เด้
บ่เล็กนะตัวนี้
มันก็ซ้ำนี่ล่ะแม่ซื้อมากก็น้อยกว่านี้ก็มี หาหูใหม่ได้บัดนี้อันนี้ก็แม่นได้แล้วนี่ โอ้ยตาย
อ้าวผม หากินหมานแล้วคุณครูแมวเหมียวนี่
เออเฮาก็จังถมมัน
จังถม
นี่ดิอันนี้มดปักตัวนี้บ่แม่น เอาเรียกว่าสิ
บางตัวก็อยู่บ่เลิกเนาะ
เออ เมื่อกี้มันเป็นหูเปลวเด้ มันจะกำลังจะออกไปมันเอาหญ้าเขามา มันปวดแขนตรงหนักเสียมนี่ล่ะเสียมหนักปวด โอ้ยนี่เด้เห็นแล้ว
เจอแล้ว
มวนอยู่เด้นี่
เจอแล้วเจอแล้วนี่หนึ่งตัว อ้าว
ตัวกระจิตลอย ตัวนิดหน่อย
อ้าวแล้วอีกหนึ่งตัว
ฮ้อนเด้ เอาอีกเอาอีก
โอ้ย นี่หลายๆอยู่
ใส่ นี่เด้อยู่ใกล้ๆกันนี่มันสิบ่ตกหลุมบ่บัดนี้เฮา เคยหาอยู่เด้ตอนที่ตะกี้นะ เฮาหาฮูมันบ่ค่อยเป็นนี่เด้เจอละ ปวดแขนตรงไอ้ที่
ดินมันบ่
เสื้อทาสีสีหกใส่ได้นี่
ดินบ่แก่นปานใดเนาะ
เอ้า อันนี้เด้นี่เด้ อ่ะตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียวปล่อยมันซะนะ
ใส่นี่รถแล้วมันขึ้นมาละ มันกำลังโตเฮ้ย นี่เด้เห็นบ่เฮารู้จัก
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว นี่เด้เห็นโตมันละเห็นบ่เอามาขวดมาขวดมา
โอ้ยนี่
มันเล่นหูเปลวเลยเห็นบ่นะ
มีหู
มันก็เล่นไปนี่หนีไปหูเปลวเห็นโตมาแล้วเมื่อกี้นี่เห็นบ่นี่
เออจับนี่ หนึ่งแต้ม เก่งแท้ ฮ่า เก่งเก่งเก่ง
ฮ้อนฮ้อน นี่แหละถึงอยากได้ที่ไปเฮ็ดจังซี่ล่ะ เดี๋ยวนี้มันสิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ
อุ้ย มด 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 โอ้ย มด
มด มด
มีจิหล่อก็มีค่ะตัวนี้นะ เห็นฮางมัน โอ้ บ่เอาดอก มด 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 บ่สามารถนั่งขุดได้ มดหลาย มันหลบภัย นี่ ขุยนี่ก็แม่นค่ะนี่ นี่แมงอีหยังเป็นดวงนี่
แมงดวง
โอ้ย หักเนี่ย หัก หัก หัก
แมงดวง
นี่ เจออีกเลย
เจออีกแล้ว อ้าว ของแท้ ของ
เจ็บ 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 เอา มันม่วนอยู่ได้หลายมุก มันได้หลายเลยเด้นี่
เออ ได้หลายแล้วเนาะ
นี่ดิ อีกขุยหนึ่งนี่
โอ้ เฮ็ดหน้าดินก่อนเนาะ
นี่ดิ เขาก็เห็นแล้วนะคะ ไป
หาหมานอยู่ตัวนี่ บ่เลิกปานใด ตั้งโตก็บ่เลิกเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันสี ฮูมันไปไสล่ะ มันฮูแปวมันนี่ เห็นบ่นี่ มันก็ถมจักหน่อย
แสดงว่าฮูจิหล่อมันสิมีสองฮู
ฮูแปวก็คือฮูออกไปหากินเพิ่น
ฮูออก ฮูหนึ่งก็ฮูจริง
โอ้ย มีเลิกแผล
พี่น้องเอ้ย ตัวละบาท 2 บาทให้เขาเจ้าใส่ได้ขุดยากแทบ <laughs> ให้เขาเอามาขายนะ มันบ่ได้ง่ายปานใดเนาะ จักได้เขาเจ้าเก่งเนาะ เขาเจ้าคล่อง เขาเจ้าก็สิว่าง่ายเนาะ
บ่เห็นซ้ำตัวนี้
ตัวนี้บ่เห็นติ เอาตัวนี้ฟ้าวเนาะ
มันเป็นดินดำๆข้างล่างก็บ่เห็น เพราะว่ามันฮูมันบ่แม่น
นี่บ่
เปลวมัน ใส่ฮูจริงมันอยู่ไสเนาะ เห็นแต่ฮูเปลวมันเมื่อกี้ นี่ดิ เห็น โอ๊ย ตัวนิดเดียว
ปล่อยมันซะ ตัวน้อย ตัวน้อย ปล่อยมันไป
ไปซะ มันน้อยโพด
น้อย
มันบ่แม่นขุยใหญ่ เฮาก็สังเกตเบิ่งเลย
ขุยใหญ่กับตัวใหญ่เนาะ
ฮ้อน เมื่อย เมื่อย หมดสภาพแล้ว
หมดสภาพแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
นี่ล่ะ มีขุยหลายอยู่ดอก มื้อใหม่จะมาขุดเอาซะ
แม่น
เอาไปซ้ำแกงหน่อไม้
เอา
อยู่ไสล่ะ โอ้ย
โอเคเนาะ ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย กูไม่